สวัสดีครับ ผมนายบรรจบยอดน้ำคำ ตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ คือก่อนอื่นผมอยากมานำสื่อสารหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายขายฝาก ให้ท่านผู้สนใจได้รับทราบในเบื้องต้น เพราะเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะสิ่งต่างๆที่ เวลาเราจะ ไปทำสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย บางท่านอาจจะ ไม่มีความเข้าใจ อย่างเช่น ของกฎหมายเก่านะครับประมวลกฎหมายแพ่งเรื่องขายฝาก กฎหมายเขากำหนดไว้นะครับ ถ้าขายฝากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขากำหนดไว้ไม่เกินสิบปี ทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดนะครับ ผมเกริ่นในส่วนของกฎหมายแพ่งก่อนนะครับ บางทีเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเข้าหาแหล่งเงินทุนยาก จะไปกู้สถาบันการเงินก็ลำบาก เพราะว่าเครดิตหรือรายได้ค่อนข้างจะต่ำ ก็มีทางเดียวก็คือ เอาไปขายฝาก แล้วทำไมทำไมเขาถึงแหล่งเงินกู้เขาถึงให้ทำสัญญาขายฝากครับ เพราะอะไรวะถ้าไปกู้ยืมเงินหรือนำไปจำนองเนี่ยเขาบอกมันช้าครับ เพราะเขาต้องไปฟ้องร้องต่อศาล เสียค่าใช้จ่าย เสียค่าเวลาอะไรขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ เขาก็เลยบังคับในทางอ้อม ขายฝากเลย ไม่ต้องไปฟ้องร้องกัน ถ้าคุณไม่ไถ่ภายในกำหนดก็หลุดไปเลย เป็นของเขาไปเลย ที่จริงขายฝากเนี่ยมันหลุดไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหละ กรรมสิทธิ์โอนไปแล้ว แต่ติดเงื่อนไขว่าคุณมีสิทธิ์ไถ่ได้แค่นั้นเองครับ แล้วทีนี้เนี่ยที่มันเป็นปัญหามากเลย ก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งเก่าเขาบอกไม่เกินสิบปี สมมุติว่าผมเป็นผู้รับซื้อฝากให้หกเดือน เกษตรกรมีปัญญาไหมครับ สถาบันการเงินเขาไม่เอา หกเดือนเนี่ย โอ้โหกว่าจะเกี่ยวข้าวได้ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มา ของพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัย พอศสองห้าหกสองนะครับ ระยะเวลาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยตามพรบ ปีหกสองเนี่ยนะครับกฎหมายเขากำหนดไว้อย่างนี้ครับ คุณจะกำหนดไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี หรือเกินสิบปีไม่ได้ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับในเบื้องต้นว่าปรับตามประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยสามารถกำคือระยะเวลาขายฝากเนี่ยไม่เกินสิบปี แต่คุณเอาหกเดือนก็ได้ แต่กฎหมายใหม่เนี่ยบอกว่าคุณจะกำหนดต่ำกว่าหนึ่งปี หรือเกินสิบปีไม่ได้ครับ มันมันจะมีข้อดีที่คุ้มครองตรงนี้นะครับ ว่าผู้รับซื้อฝากเลยแต่ก่อนเคยได้หกเดือน แต่กฎหมายใหม่เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ คุณจะกำหนดต่ำกว่าหนึ่งปี หรือเกินสิบปีไม่ได้ครับ มันก็จะมีนะครับสิทธิประโยชน์ของผู้ขายฝากช่วงระยะเวลาขายฝากอยู่นะครับผู้ขายฝากเนี่ย มีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์ เก็บดอกผลทำไร่ทำนาอยู่อาศัยสามารถเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าผู้ขายผู้ผู้รับซื้อฝากเนี่ยบ่ายเบี่ยง แจ้งไม่รับไถ่กฎหมายตัวนี้เนี่ยผู้ขายฝากเนี่ย สามารถไปสำนักงานวางทรัพย์ได้เลยครับ สำนักงานวางทรัพย์เนี่ยคือเหมือนกับการไถ่ภายในกำหนดเพราะกฎหมายตัวนี้เอื้ออำนวยให้ให้ผู้ขายฝากเกษตรกรที่ขายฝากไว้ครับว่า ถ้าอย่างอย่างผมเนี่ยเป็นผู้รับซื้อฝากบิดพลิ้วอยากได้ที่ดินเขาอ้างไปนู่นไปนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับผู้ขายฝากเนี่ยสามารถเอาเงินตรงนี้ไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันดีต่อต่อผู้ขายฝากอย่างหนึ่งคือกฎหมายเขากำหนดให้ผู้รับซื้อฝากเนี่ย ก่อนครบกำหนดไถ่ ไม่น้อยกว่าเออไม่น้อยกว่าสามเดือนแต่ไม่เกินหกเดือนก่อนครบนะครับ สมมุติว่าสิบปีใกล้จะครบสิบปีแล้วกฎหมายเขาบังคับว่าคุณต้องแจ้งเขานะ แจ้งผู้ขายฝากว่าใกล้จะครบเวลาไถ่แล้วนะการลืมอ่ะพูดง่ายๆกฎหมายตรงนี้เนี่ยคือบังคับกฎหมายบังคับให้ ผู้รับซื้อฝากต้องแจ้งไปเป็นหนังสือ แล้วบอกด้วยว่าจำนวนสินไถ่เท่าไหร่ไถ่กับใคร ถ้าคุณไม่แจ้ง สมมติว่าครบสิบปีไปแล้วเนี่ยกฎ กฎหมายเขาบอกว่า ผู้ขายฝากเนี่ยสามารถไถ่ได้ภายในหกเดือนด้วยนะครับมันดีตรงนี้แต่ถ้าเป็นกฎหมายเก่าตามตามตามกฎหมายแพ่งเดิมขายฝากเดิมเนี่ย ครบแล้วถ้าคุณไม่ไถ่หมดสิทธิ์เลย แต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้เวลาอีก คือเขาเขาคุ้มครองผู้ขายฝาก แจ้งเป็นหนังสือด้วยนะ ก่อนครบกำหนดเนี่ยสามเดือนแต่ไม่เกินหกเดือนคุณต้องแจ้งเขานะ